นะ ตั้งสติ ยกจิต ขึ้นสู่อารมณ์ปัจจุบัน ปล่อยให้จิตมันหลับไหลลุ่มหลง เวลาที่มันง่วงแล้ว ลืมตาก็ได้นะ ไม่นั่งหลับตามมันก็พาเราหลับ เขิบเคลิ้มอย่างนั้น แต่พอตอนเช้าอย่างนี้ถ้าเราไม่เคยได้ตื่น มันก็ยังง่วงนะ อย่าว่าแต่ เดือนหนึ่งปีหนึ่งเลย บางที3 ปี 5 ปีก็ยังหลับอยู่ นั่นมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ถอดถอนความ <coughs> คุ้นชิน <coughs> เดิมๆของเรานะ เราจะเห็น สัตว์บางประเภทเนาะ มัน เกิดมาก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะ อย่างเช่นเคยมีใน นิทานธรรมบทนะ เรื่องหมูกับเรื่องวัว นะ หมูนี่ก็ เขาก็ให้อาหารเลี้ยงเกลือมัน ให้อาหารกินนะ ส่วนวัวก็ไป ทำงาน ครั้งหนึ่งพุทธเจ้าท่านเกิดเป็นวัวนี่แหละ นะ เป็นวัวแล้วเนี่ยก็ อาศัยอยู่กับลูกวัวนะอาศัยอยู่กับ ในบ้านนั่นแหละก็มีหมูมีวัว วัวนี่ ก็ ไปทำงานไปไถนา อินเดียเขาใช้วัวไถนานะ ก็ทำงานหนักด้วย ลูกวัวนี่ก็บ่นว่าเอ๊ะทำไมหมูมันสบายจัง มันมีแต่กินกินนอนนอนแล้วเขาก็มาให้อาหารมัน แล้วมันก็กินแล้วมันก็นอนอย่างนั้นนะ พ่อวัวนี่ก็เลย เตือนลูกว่านี่ ลูกรู้ไหมว่า ไอ้หมูนี่ แม้ว่ามันจะสบายนะ แต่ว่าเขาขุนมัน เขาเลี้ยงมันวันหนึ่งเพื่อเอาไปฆ่า วัวอยู่ด้วยกันเตือนกัน วัวก็ทำงานหนักนะไม่ค่อยชอบทำงานเบา นะก็ไปทำการทำงานต่างๆหาเลี้ยง ชาวบ้าน เลี้ยงเจ้าของมัน ส่วนหมูนี่คิดว่าสบายนะ คิดว่าสบายสบาย แต่เขาก็ขุนเอาไว้ฆ่าเอาไว้ไป งานมีงานเลื่อนเริงแต่งงานอะไรต่างๆโดยเฉพาะงานแต่งงานนี่คนอินเดียนี่จัดยิ่งใหญ่มากนะ อินเดียนี่ผู้หญิงไปขอผู้ชาย ไม่ใช่ผู้ชายไปขอผู้หญิงเหมือนบ้านเรานะ ผู้หญิงไปขอผู้ชาย นั้นงานแต่งงานทีหนึ่งเนี่ย เขาคิดว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของเขา พ่อแม่บางทีก็ลงทุนไป กู้หนี้ยืมสินนะ ค่าสินสอดก็มีอะไรก็คุยกัน มอเตอร์ไซค์1คันรถยนต์1คัน เงินสดเท่าไร ทองเท่าไรเนี่ยคุยกัน เขาลงทุนครั้งเดียวนะ ไหนจะต้องค่าเช่าโรงแรม เครื่องเสียงอะไรต่างๆบางทีแทบจะปิดถนนเลย เห็นอย่างบ้านเราแห่งานบวชนี่แหละนะ งานบวช แห่งานแต่งอะไรกันนี่แหละ ยิ่งใหญ่มากที่อินเดีย บางคนเนี่ยยอมเป็นหนี้เป็นสิน ไปกู้หนี้ยืมสินมา นั้นผู้หญิงนี่เวลาแต่งผู้ชายแต่งเสร็จก็ไปอยู่กับเขา ดังนั้นก็ให้เขาเลี้ยงทั้งชาติทีนี้ ผู้หญิงอินเดียนี่มีหน้าที่ในการ เลี้ยงลูกอยู่บ้าน นะ เห็นแต่ผู้ชายไปทำงานส่วนมากนะ แต่ทุกวันนี้ก็เริ่มที่จะเท่าเทียมกันละ ในตามโรงแรมในอะไรต่างๆเป็นบริกรเป็นอะไรนี่ ก็มีแต่ผู้ชายไป นะมีงานรื่นเริงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ จัดงานกันยิ่งใหญ่ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆพอมีงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ยเขาก็เอาหมูไปฆ่า วัวนั้นก็เตือนลูกว่านี่เห็นไหม ว่า เขาแม้ว่าจะกินดีอยู่ดีก็ตามนะแต่เขาก็ไม่ได้เลี้ยงขุนไว้ ดูเล่น วันหนึ่งพอมันโตมันใหญ่มันตัวโตน้ำหนักเยอะขึ้นมาเขาก็เอามันไปฆ่านะ ไปอย่างนั้น ถึงว่านี่สัตว์บางประเภทมันก็เกิดมาหลับไหล อย่างงูเหลือมอย่างเงี้ย มันหิวมันก็ออกมาหากินนะ พอมันกินเสร็จแล้วมันก็นอนเป็นเดือนๆบางที จนท้องมันย่อยหมด มันอยู่ได้เป็นเดือนๆนะ มันมี สัตว์อยู่ประเภทหนึ่ง นะมันจำศีลแบบไม่ต้องกินอะไรเลย นักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบโดยบังเอิญ ก็คือเห็บ รู้จักเห็บไหม เห็บม้านี่แหละรู้จักไหม มันเป็นเห็บในประเทศแถวแถบแอฟริกา ทวีปแอฟริกาแถวบราซิลอาร์เจนตินาแถวนั้น คือเขาเอามันมาห้องทดลองเห็บเนี่ย นะเอามาแล้วนี่ ก็มาทำการทดลองต่างๆให้มันอยู่อาศัยอยู่ แล้วก็ไม่ได้ให้อาหารนะ ไม่ได้ให้อาหารเนี่ย ทดลองไปทดลองมาเนี่ยมีเห็บ2ตัว เห็บตัวเมียเห็บตัวผู้ เห็บตัว เขาก็ทดลองไปทดลองมาเนี่ย ไม่ได้ให้อะไรมันเลยก็อยู่ไป1 อาทิตย์2 อาทิตย์ พออยู่ไปแล้วเนี่ยคิดว่าเอ้าเห็บมันอยู่ได้นะมันพัฒนาตัวนะ เหมือนกบจำศีลรู้จักไหม เวลากบมันจำศีลในฤดูร้อนมันจะ ไปอยู่ในใต้ดินน่ะทำตัวให้มัน ชุ่มชื้น บางทีก็กินน้ำไว้เยอะๆเวลาที่ไม่มีอะไรมันก็เยี่ยวออกมา เป็น3 เดือนไม่ออกมากินอะไรเลย หรืออย่างหมีขั้วโลกเนี่ยมันจำศีลเนี่ย ในฤดูหนาว จำศีลเป็น3 เดือน4 เดือนไม่กินอะไรเลยฮะ เก่งมาก นะ อันนี้นี่พูดถึงเรื่องเห็บต่อนี่ว่า ก็มีอยู่2 ตัวนี่แหละก็ไม่ได้ให้อะไร1 อาทิตย์2 อาทิตย์3 อาทิตย์นี่ ไม่รู้เขาตั้งใจหรือว่านักวิทยาศาสตร์เขาลืม ให้อาหารลืมอะไรมันนะ ปรากฏว่า อยู่ไปอยู่ไปนานไปนานไปนี่ ตัวเมียกับตัวผู้นี่พวกเราคิดว่าตัวไหนตายก่อนกัน เห็บ ตัวผู้ตายก่อน นะตัวผู้ตายก่อน ตัวผู้ตายปุ๊บนี่เพราะอะไรเพราะตัวเมียนี่อดทนกว่าตัวผู้ หรืออย่างผู้หญิงนี่แหละผู้หญิงกับผู้ชายพวกเราว่าใครอดทนมากกว่ากัน ใครว่าผู้หญิงยกมือขึ้น ใครว่าผู้ชายยกมือขึ้น มี4 คน บูมเน้นบูมว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชาย ความอดทนนี่เขาบอกว่าที่จริงเนี่ยผู้หญิงเนี่ยอดทนมากกว่าผู้ชาย เพราะอะไรเพราะว่าถ้าให้ผู้ชายไปคลอดลูกนี่ ผู้ชาย10 คนจะตายไป8 คน นะเพราะอะไรเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหวทนความเจ็บไม่ไหว นั้นเพศแม่เราเนี่ยจึงมีความอดทนมากกว่า เพศพ่อ สังเกตดูง่ายๆนะเวลาที่ให้แม่อุ้มลูกเนี่ย ให้แม่อุ้มลูกเนี่ยแม่จะอุ้มได้ทั้งวัน แต่พอให้พ่อไปอุ้มลูกเนี่ยแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ เดี๋ยวก็ปวดแขนเดี๋ยวก็ไปทำอย่างอื่นดีกว่า ผู้ชายนี่แรงเยอะก็จริงแต่ว่าความอดทนสู้ผู้หญิงไม่ได้ นะ อันนี้เห็บก็เหมือนกัน ปรากฏว่าตัวผู้นี่ ตายก่อนตัวเมีย แล้วก็เขาก็ให้มันอยู่อย่างนั้นนะให้มันจำศีลอย่างนั้นนะ ผ่านไปหนึ่งอะไรครับ1 ปี ยังไม่พอนะผ่านไป2 ปี3 ปี4 ปี นะ ผ่านไป4 ปีพวกเราว่ามันตายไหม ไม่ตาย นักวิทยาศาสตร์มาดูอัศจรรย์มากว่าโอ้โห ผ่านไป4 ปีแล้วไม่ตายเห็บตัวนี้ เห็บตัวเมียตัวนี้ แค่นั้นยังไม่พอนะบอกว่าโอ้โห ขนาดว่า4 ปียังไม่ตายแล้วนี่ไม่ได้ให้อาหารมันเลยเนี่ยงั้นก็ ลองให้มันอยู่ต่อสิ ปรากฏว่าให้มันจำศีลอย่างนั้นอีกครับ กี่ปีครับทีนี้ ลองคิดเดาดูสิว่า สัตว์นี่จะอยู่ได้กี่ปี นะปรากฏว่า ไม่ให้มันกินอะไรอีกเลยอีก4 ปี รวมเป็นกี่ปี8 ปีครับ โอ้ เห็บเนี่ยอดทนอยู่ได้8 ปี โดยที่มันไม่กินอะไรเลย นักวิทยาศาสตร์นี่ทึ่งมากว่าโอ้โหสัตว์ประเภทเนี้ย ทำไมมันถึงมีความอดทนมากจังเห็บเนี่ย นะ แล้วพอครบ8 ปีแล้วนี่ก็แกะมันขึ้นมา ให้อาหารมันทีนี้ พอให้อาหารมันมันก็ตื่นขึ้นมากินอาหาร นะมากินอาหารแล้วมันก็ตัวใหญ่พองเลย คล้ายๆกับเห็บม้านั่นแหละ นี่ อันนี้เป็นการค้นพบโดยบังเอิญของนักวิทยาศาสตร์ นะไม่น่าเชื่อนะว่า สัตว์โลกของเรานี่มัน มีความอดทนมากมายขนาดนี้นะ นั้นอยู่ที่ความ อดทนนี่แหละอดทนฝึกฝนตัวเองนี่แหละ นะ อย่างพวกเรามาฝึกฝนกันนี่ก็เหมือนกันครับ นะความอดทนของเรามีมากมายเท่าไหร่ เราก็ต้องดึงศักยภาพ ออกมา ในการฝึกฝนตัวเองนะ อันนี้คือสัตว์โลกทั่วไปนะ แต่คนเรานี่ประเสริฐกว่าสัตว์ครับ ประเสริฐตรงไหน ประเสริฐตรงที่ว่าเรามีสมองใหญ่กว่า มีความฉลาดใหญ่กว่าฉลาดกว่า แต่ว่าความฉลาดนี่พอหรือยังถามว่าพอหรือยัง ยัง ฉลาดยังไม่พอนะ ถ้าฉลาดแล้วขาด คุณธรรม นะขาดจริยธรรม หรือว่าสิ่งที่มันจะมาบังคับควบคุมสัญชาตญาณดิบของเรา คือคนกับสัตว์นี่เขาบอกว่าไม่ต่างกันครับ ต่างกันตรงที่ว่าเราสามารถควบคุม แม้ว่าเรามีสมองก้อนใหญ่กว่าก็ตาม แต่ว่าคนเรานี่แหละเห็นข่าวข่าวไหม บางคนก็โอ้เสพยาบ้า ฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ย เห็นไหม พวกเราเคยเห็นไก่ฆ่าแม่ตัวเองไหม หรือว่าเคยเห็นหมามันฆ่าพ่อฆ่าแม่มันไหม ไม่มีนะ วัวควายอย่างเงี้ยมันไม่ได้ ทรยศทรพีนะฆ่าพ่อฆ่าแม่นะ เห็นไหม แต่ว่าคนเรานี่เป็นไปได้ครับ เพราะอะไรเพราะว่า ฉลาดอยู่แต่ว่าขาดคุณธรรม ขาดจริยธรรม ขาดการฝึกฝนตัวเองพูดง่ายๆนะ งั้นถ้าเรา มาฝึกฝนตัวเองนี่คือเรามาฝึกฝืนตัวเองครับ เหมือนกับพายเรือทวนกระแสนะ เหมือนกับปลาเป็นกับปลาตายแหละ ปลาเป็นนี่มันจะว่ายน้ำทวนกระแสน้ำ แต่ว่าปลาตายนี่มันจะปล่อยให้ตัวเองนี่ไหลไปตามน้ำมีปลาบางประเภทนะ มันถึงฤดูวางไข่เนี่ยโอ้ มันไต่สามารถไต่น้ำไต่หินไต่อะไรเนี่ยไปวางไข่ข้างบนได้ครับ อยู่แถวแม่น้ำไนล์แถวแม่น้ำไกลๆเนี่ยโอ้ มันไปวางไข่นี่เดินทางนี่หลาย ร้อยหลายพันกิโล เป็นพันๆกิโลบางที เพื่อไปวางไข่ พอถึงฤดูมัน นะ วางไข่เสร็จพอไปถึงมันก็ตาย มันก็ตกไข่ไข่ก็ออกลูกเป็น เผ่าพันธุ์ของมันออกมา เพราะว่าปลาตัวหนึ่งนี่มีไข่เยอะมากเป็นหมื่นๆแสนๆฟองใช่ไหม ตัวหนึ่ง ถ้ามันรอดสัก 4-5 พันอย่างเงี้ย มันก็ อยู่ได้ละเผ่าพันธุ์พงพันธุ์ของมัน เนี่ย งั้นสัตว์หลายประเภทครับ ก็เรียกว่ามันเป็น พีชนิยามเป็นอุตุนิยามเป็นกฎธรรมชาตินะธรรมชาติของ ต้นไม้ธรรมชาติของสภาพอากาศ หรือว่าสัญชาตญาณในการดำเนินอยู่นี่ของชีวิตมนุษย์เรานี่แหละ คนกับสัตว์จะมีคล้ายๆกันนั่นแหละมีความกลัวเหมือนกัน นะความกลัว การหิวอาหาร การแสวงหาอาหารนะ การสืบเผ่าพันธุ์การกินอยู่หลับนอนเนี่ยเหมือนกันครับ แต่ต่างกันตรงที่ว่าเราฝึกฝนตนได้ เวลาเขาฝึกม้าใช่ไหมฝึกม้าฝึกช้างเนี่ย นะเขาเคี่ยวนะเขาจะมีตะขอฝึกช้างเนี่ย จะมีตะขอไว้ตี ที่หูสับที่หัวมัน เขาจะใช้ตะขอสับหัวมัน ให้มันเดินหน้าถอยหลังให้มัน ย่อลงให้มันลุกขึ้นต่างๆเขาจะมีตะขอ ฝึกแล้วฝึกอีกตีแล้วตีอีกจะเห็น แถวลำปางเลยก็มีที่หนึ่งที่ฝึก หรือว่าแถวสุรินทร์อย่างเงี้ยเขาก็มีที่ฝึกช้าง คือช้างม้าเหล่านั้นน่ะมันฝึกแล้วมันเป็นสัตว์ประเสริฐเขาอะนะมันเป็นสามารถที่จะเชื่อฟังได้ แต่ก่อนเขาฝึกม้านี่ออกรบนะ ทหารม้า หรือว่าฝึกช้างเงี้ย สมัยสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยกอบบ้านกู้เมืองก็มาจากช้างใช่ไหม ขี่บนคอช้างกระทำยุทธหัตถี กับพระมหาอุปราชเนี่ยนะ ก็ต่อสู้กันด้วยช้างครับบนคอช้างเลย ก็เอาบ้านเอาเมืองมาเพื่อชัยชนะ มีความเดิมพันนะ เดิมพันด้วยบ้านเมืองด้วยชีวิตของประชาชนเนี่ย เป็นล้านล้านคนเนี่ย เพื่ออะไรคนสองคนสู้กันเอาบ้านเอาเมือง คิดดูสิ ถ้าเราแพ้วันนั้นเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วก็ตกเป็นทาสเขา เขาจะใช้อะไรก็แล้วแต่เขาทีนี้ จะฆ่าจะแกงจะต้มยำทำแกงก็แล้วแต่เขา มันไม่ใช่เป็นไทยนะทีนี้เขาเรียกว่าเป็นทาส เราเป็นทาส เป็นขี้ข้าเขาพูดง่ายๆนะอันนั้นดีไหมฮะ ไม่ดีเลยนะ เราจะไม่มีโอกาสที่จะได้ พบความรุ่งเรืองพบความเจริญได้ แต่ว่าเนี่ยคนกับสัตว์เนี่ยฝึกฝนกันได้ แม้ม้าช้างนี่เป็นสัตว์ที่ประเสริฐนะฝึกได้นะครับ แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าคนเรานี่ นะ ถ้าฝึกฝนตนเองนี่ประเสริฐกว่าสัตว์เหล่านั้นอีก คือดีกว่าสัตว์เหล่านั้นอีก นะ สามารถฝึกฝนตัวเองได้ ฝึกฝนได้ขนาดไหนเป็นคนนี่ เป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ นะ บางคนปรารถนาความเป็นพุทธเจ้า บางคนจะปรารถนาความเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าใช่ไหม พุทธเจ้าพระปัจเจกต่างกันยังไงฮะ พูดถึงการบรรลุธรรมไม่ต่างกันเลยนะ ต่างกันตรงที่ว่าท่าน บำเพ็ญบารมีมาเพื่อ รื้อขนสรรพสัตว์ออกจากความทุกข์ แต่พระปัจเจกนี่ท่านไปองค์เดียวท่าน นะตรัสรู้แล้วก็ไปองค์เดียวท่านอย่างนี้ นะ เป็น พระอรหันต์เป็นคนรวยที่สุดคนเก่งที่สุดก็ได้ นั่นคือคนเนี่ยฝึกได้ครับ เราก็ฝึกฝนตัวเองนี่แหละนะ ดึงศักยภาพรีดศักยภาพตัวเองออกมา ยิ่งเราข่มใจฝึกใจได้มากเท่าไหร่ความทุกข์เราก็น้อยลงเท่านั้น เหมือนกับการยอมรับนั่นแหละเรายอมรับ ได้มากเท่าไหร่ความทุกข์เรามันก็ลดลงเท่านั้น เห็นไหม เราอาจจะง่วงอาจจะรู้สึกฝืนรู้สึกไม่ค่อยสบายอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เราก็ต้องฉลาด ในการฝึกฝนตัวเองครับ รู้จักปรับตัวรู้จักที่จะ เห็นสิมันนั่งแล้วมันหลับเพราะอะไรสำรวจตัวเองดู เรานั่งค้ำไหมเราย่อเราเอนให้มันไหมอย่างนี้ มันก็ยืดตัวขึ้นนะ หรือว่าเรานั่งแล้วก้นเราบางทีมันไม่ถนัดนะเบาะเดียวใช่ไหม นั่งแล้วมันพาให้หลังมันงอลงนี่แล้วก็เอาเบาะมาลองก้นขึ้นนะ นั่งขัดสมาธิแล้วมันยังหลับอยู่นี่ลองนั่งขัดสมาธิเพชรดูสิยังไงบ้าง นะเอาขาขวาทับขาซ้ายเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาอย่างนี้นะ เขาเรียกว่านั่งขัดสมาธิเพชรเนี่ย นั่งไปมันก็ปวดขาครับเนี่ยมันก็ไม่พาให้ง่วงแล้วทีนี้ หรือว่าเราข่มใจตัวเองเนี่ย เวลาที่มัน เคลิบเคลิ้มอย่างนี้นะก็ลืมตาขึ้นมาทำความรู้สึกตัวนะ นั่งกำมือเข้าแบมือออก เจริญสติฝึกสติไป ไม่นั่งค้ำคางอย่างนี้นะ นั่งค้ำคางนั้นก็เรียบร้อยแล้ว คุณบูมนะ ชอบนั่งค้ำอย่างนี้นั่งหลังตรงๆ ให้มัน smart ขึ้น นะ อาจจะง่วงอาจจะเหนื่อยไม่ธรรมดาแหละ ต้องรู้จักปรับตัว นะถ้าเรานอนดึกใช่ไหมครับตอนดึกตื่นเช้า แต่ถ้าเรานอนแต่เร็วอย่างเงี้ยมันก็จะมีกำลังไม่เรี่ยวแรง อย่างเมื่อคืนเราก็กี่ทุ่มครับเมื่อคืน 3 ทุ่มใช่ไหม3 ทุ่ม บางทีเราก็ยังคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้อง รู้จักปรับเวลานะ แล้วต่อไปเราก็จะเข้าสู่บทเรียนนะ มาอยู่ที่นี่ไม่ใช่ว่าเรามาอยู่เปล่าๆเนี่ยทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม จริงๆอยากให้พวกเรานั้น มีเวลาได้ฝึกสมาธิได้ฝึกปฏิบัติไปด้วยนะ ทุกอย่างให้มันเป็นการปฏิบัติ เดินบิณฑบาตมานี่แหละนะ ฉันอาหารเดินบิณฑบาต ปัดกวาดศาลา ต่างๆเนี่ย 4 โมงเย็นแล้วก็ถึงเวลาต้องมาช่วยกัน ปัดกวาดบริเวณที่รับผิดชอบ รดน้ำต้นไม้อย่างนี้ ฝึกเจริญสติไปด้วย แม้กระทั่งเดินบิณฑบาตเหมือนกันเราไม่ไปเดินคุยกันนะ แต่เราออกไปเป็นแถวเป็นแนว ไม่ใช่คุยตีคู่กันไปอย่างนี้นะก็ไม่งาม นะ ก็ วิ่งเราออกไปนอกวัดอย่างนี้ครับก็ต้องยิ่งแสดงความเรียบร้อย มันฝึกสื่อให้เราเห็นว่าเราได้ฝึกฝนตัวเองมาดีแล้วอย่างนี้ นะไม่ใช่ว่าเราเคยเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ แล้วก็จะไม่พัฒนาไม่ได้อะไรเลย มาบวชก็ไม่ได้บุญนะอย่างนี้ แต่เราฝึกตัวเองนี่มันเป็นบุญทุกขณะ นะอันนั้นก็ฝากลูกเณรเอาไว้เนาะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดเช้ากัน